เปลี่ยนพศใหม่นะคะแต่ใจมาดามยังไม่เปลี่ยนยังรักบอนดำสตูลอยู่เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ <laughs> ยังไม่ทิ้งนิสัยเดิมนะคะคือเห็นแล้วอดไม่ได้ก็ยังต้องซื้อต้องเอฟเข้าพาน้องเข้าบ้านอยู่ดีอย่างวันนี้นะคะตีรวบกับเมื่อวานก็เอฟต้นนี้ไปนะคะของน้องนุแล้วเขาติดต้นนี้มามาดามก็เห็นมาดามก็ ไม่เคยเลี้ยงนะคะเห็นเขาสีสวยดีอ่ะนะมันเป็นสีเขียวไพลนะเสน่ห์จันแดงป่าก็รับน้องมา2ต้นเมื่อวานนะคะส่วนวันนี้ก็ไปที่ ตลาดนัดกันมาขายน้องเขากำลังจะกลับแล้วน่าจะไปใช้อีกสักนิดนึงจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะคะก็ได้บอนเขียวสตูลมา1กอแล้วก็นัดพบกับคุณ คนขายนะคะน้องสุริยาจากควนโดนเอฟเขาไว้แล้วเขาก็เอาต้นเจ้าหน้าดำหน้าเข้มหน้าม้าข้างเรียวนี้มาส่งให้พร้อมกับเจ้าหน้าหมอกตรงนี้นะคะนะน้องก็เอามาส่งให้ช่วงที่ตลาดวายแล้วค่ะ ก็เอฟ2ต้นน้องก็แถมต้นนี้เบบีต้นนี้มาอีก1รวมแล้ว2วันนี้มาดามก็รับมาอีกทั้งหมด5ต้น แล้วก็รวมกับของแถมด้วยก็เป็น6ต้นนะคะบอนดำบอนเขียวสตูลเสน่ห์จันแดงป่าค่ะสำหรับ2วันนี้มาดามเพิ่งเห็น เมื่อวานนะคะ พอดีน้องนุเขา พาขับรถมา แวะที่บ้านแล้วก็ติดตัวนี้มาด้วยเนาะ เป็นว่านเสน่ห์จันแดงป่าค่ะ มาดามมีแต่จันแดงบ้านเนาะที่ตัวเองก็ขายอยู่แต่ปรากฏว่าพอมาเจอเจ้านี้มันมีเสน่ห์อ่ะมันเป็นสีเขียวแบบเขียวอ่อนเขียวไพลแล้วก้านใบของเขาเป็นสีชมพู เนาะทำไมเขาไม่เรียกเสน่ห์จันชมพูป่าก็ไม่ทราบ <laughs> ก้านเขาแบบเป็นชมพูอ่อนๆนะคะไม่ได้แดงเนาะ นี่มาดามเพิ่งเห็นครั้งแรกก็เอฟน้องมาเลยเอามาไว้เลี้ยงดูสักต้นนะคะ ประมาณเนี้ยใบก็สวย รับมาเมื่อวานวันที่2นะคะ2 มกราคม เนี่ยใบเขาก็สวย ชอบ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  ชอบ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 ค่ะ ส่วนต้นนี้ก็รับมาพร้อมกับเจ้าเสน่ห์จันแดงป่าเหมือนกันนะคะ ค่ะ ใบตรงนี้โดนเขาคายน้ำนะคะเขาคายน้ำแล้วก็น้ำก็จะหยดตรงนี้ค่ะแล้วก็จะมีใบก็จะเป็นแบบใบไหม้เนาะใบช้ำช้ำน้ำนะคะก็มาดามก็ตัดเด็ดๆทิ้งนะคะไม่งั้นเขาจะลาม แล้วก็เน่าเร็ว ต้นนี้กระดูกหน้าเขาจะนูนค่ะก็จะนูนนะคะแล้วก็ใบแข็งแรงนะคะเป็นใบเป็นแอ่งถ้วยให้ลาย เห็นขัดนิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ กระดูกค่อนข้างจะคมนะคะ ด้านหลังไม่ได้เป็นสีงาช้างนะคะด้านหลังก็เป็นสีม่วง สีม่วงปกติ ค่ะ ถ้าเป็นสีงาช้างก็จะเล่นแสงนะคะ มาวันนี้นะคะวันที่3 มกราคม 65เป็น บอนเขียวสตูลค่ะเพื่อนๆตรงนี้จะ หน้าเขียวหลังเขียวนะคะ หลังเขียวนะคะเห็นไหมคะ เขาก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับตัวเขียวสตูล ตอนนี้กำลังเป็นที่ ต้องการของตลาดเหมือนกันสำหรับคนที่ชอบบอนดำสตูลนะคะก็เริ่มหันมาเก็บสะสมบอนเขียวสตูลกันบ้างแล้วนะคะ ตัวนี้เขาก็จะหน้า เห็นไหมคะ เวลาต้องแสงก็สวยนะ ก้านก็จะออกเป็นสีม่วงๆนะคะเหมือนบอนดำนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าใบเขาจะหน้าเขียวหลังเขียวหน้าเขียวหลังเขียวนะคะเพื่อนๆ ราคาจะไม่สูงเหมือนกับใบบอนดำหน้าดำหลังม่วงนะคะหลังม่วงหรือหลังดำนะคะ บอนเขียว สวยค่ะมีเสน่ห์ไปอีกแบบนึง ก็เป็นต้นที่สองนะคะของวันนี้เป็นของอีกเจ้าหนึ่งของคุณสุริยานะคะเอามาส่งให้มาดามที่ตลาดนัดกันมาขายนะคะก็อยู่รอเอามาส่งให้ประมาณ 2 ทุ่มของวันนี้ได้นะก็ถูกใจค่ะสวยค่ะใบสมบูรณ์แล้วก็ใบแข็งนะคะดูเหมือนก็จะบอบบางแต่จริงๆแล้วใบหนาแข็งค่ะ ตัวนี้เขาจะมีความหน้าเข้มนะคะหน้าจะสีเข้มไปทางดำเลยนะคะแต่เป็นหน้าม้า คางเรียวนะคะหูชิดแก้มป่องนิดหน่อยนะคะตัวนี้ เวลาเขาอยู่ในดงของบอน ดำสตูลธรรมดาหรือว่าบอนเขียวหรือว่าเสน่ห์จันแดงอย่างที่มาดามถ่ายรูปให้ดูเมื่อกี้ก็จะเห็นถึงความแตกต่างนะคะว่าเขาจะมีความ ดำกว่าเพื่อนนะคะ เห็นไหมคะ หน้า ค่ะ ข้างหลังตอนนี้ใบเขายัง เล็กอยู่เลยนะคะมีใบเดียวก็จะเป็นบอนดำนะคะหลังม่วงนะคะ จ้าบอนดำหลังม่วงสำหรับต้นที่3นะคะจากคุณสุริยาเหมือนกันก็เอฟกันไว้แล้วก็เรานัดมาส่งให้วันนี้นะคะที่มาดามซื้อก็คือตรงหน้าหมอกนะคะความเป็นหน้าหมอกของเขาก็คือลายหินขัดนั่นเองแต่เป็นไซส์ baby นะคะ ตอนนี้มีเป็นฟอร์มกอ3ใบ นะคะ นี่ ก็ยังเห็นลวดลายไม่ชัดก็กระดูกก็จะนะคะมีความเส้นขาวๆเป็นหมอกนะคะเพื่อนๆกำลังแทงใบใหม่ให้มาดามใบนี้จะเห็นหมอกชัดเจนกว่านะคะ ต้องดูในที่มืดนิดนึง หลังดำนะคะหลังดำค่ะ ใบอ่อนก็ ม่วงนะคะ ชืบพวกนี้ถ้าส่องไฟจะเป็นยังไงเดี๋ยวส่องให้เพื่อนๆดู นะคะ ความหน้าหมอกก็จะจางลงถ้าโดนแสงไฟนะเพราะฉะนั้น ปึ๊บ อย่าไม่ต้องดู นี้น้องเขาแถมมาค่ะ <laughs> แถมใบเบบีมาให้นะคะ กระถาง2 นิ้วนะคะน่ารักน่ารักจุกจิกจุกจิก เป็นเจ้าหูชิดนะคะยังเพิ่งน้องเพิ่งโต โอเคขอบคุณมากครับอุตส่าห์แถมมาให้ด้วย